ก็อดซิลล่าปะทะคองฉบับบางระมาด
บางละมาดเย่เอบางละมาดเย่โอ้บางละมาด
สวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมนะครับช่วงโกก้า DIY นะครับ นี่ยังไงล่ะ เราก็จะมาทำอนาคอนด้ากันนะครับเฮ้ยไม่ใช่
ก็อดซิลล่า
ถึงตอนนี้แล้วนะเราก็ค้นพบช่วงใหม่นะครับเป็นช่วงที่เราจะมาประดิษฐ์ของกันนะครับด้วยทั้งสองคนนี้นะครับเป็นตัวช่วยของเรานะครับ
เฮ้ยที่ทำชุดก็อดซิลล่ากับชุดคิงคอง
ใช่
เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำนะครับว่าเราจะทำชุดก็อดซิลล่ากับคิงคองยังไงไปดูกัน ตอนนี้เรามาถึงช่วง DIY นะครับเราจะมาแนะนำกันว่าเราจะใช้อะไรในการทำก็อดซิลล่ากับคองบ้างมีอะไรบ้างครับพี่ก้า
วันนี้นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์นะครับกรรไกรครับอะไรกรรไกร
อย่างแรกเลยต้องมีกรรไกร
กรรไกรจ้ะ
ใช่ครับกรรไกร
แต่กรรไกรนี่ต้องระวังไว้นะครับเพราะว่ามันคม
อาจจะต้องให้แบบคุณพ่อคุณแม่หรือว่า
อยู่ในการดูแลของแม่แม่
อยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่ใครจะเป็นใครก็ได้คุณพี่คุณน้าคุณป้าคุณอานะรบกวนไหมเขาเล่นกับเราหน่อยเพราะว่ากรรไกรมันจะบาดมือเราได้
ใช่
ต่อไปก็เป็นแม็กนะครับแม็กนี่ต้องใหญ่นะครับเพราะว่าแม็กเล็กมันจะแม็กไม่เข้าแล้วมันก็จะทำให้กระดาษเนี่ยขาดได้อย่างง่ายดายนะครับ
ถ้าเป็นแมกนีเซียมเข้าไหมฮะ
ก็อาจจะเข้าร่างกายได้นะแมกนีเซียม
เฮ้ยแมกนีเซียมคืออะไร
เทียม
แมกนีเซียมมันคือสารมันเป็นธาตุอย่างหนึ่งไม่ได้เรียนมาใช่ไหมล่ะตารางธาตุเราท่องไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้เรียน
เรียนเยอะๆเรียนเยอะนะครับน้องๆน้องๆที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับก็การศึกษามีผลอย่างมากนะครับกับอนาคตของเราเราควรที่จะศึกษาไว้ให้มากๆนะครับ
กูดูไร้การศึกษาที่ปัจจุบันเลย
เดี๋ยวขึ้นให้เลย
ว่าคืออันนี้
ขึ้นด้านล่างนี้นะครับขึ้นด้านล่างนี้
แมกนีเซียมต่อไปโกก้ามีอะไรอีก
แล้วก็มีกระดาษต่างๆนานานะครับถ้าใครอยากจะใช้สีอะไรก็ไปหามานะครับจากตรงได้หมดแหละ
กระดาษ อย่างนี้แล้วก็กระดาษแข็งนี่จำเป็นเลยใช่ไหมโกก้า
ใช่เป็นเมนหลักเลยเพราะว่ากระดาษแข็งเนี่ยนะมันทำให้เราขึ้นโครงได้อย่างง่ายได้
เฮ้ยเราลืมไปชิ้นส่วนหนึ่งป่ะดินสอก็เนี่ยมีรอยดินสอล่างอยู่แล้วจะใช้อะไรล่างถ้าไม่มีดินสอนะโกก้า
ไม่เดี๋ยวเสกได้เสกได้เสก
นี่
เห็นไหม้
มาแล ว
พูดถึงที่สองสองก็มา
ถ้าเราพูดว่าปากกา
ปากกาจะมาไหมอ่านอะไรก็ดูที่จะมาไหม
ปากกาปากกา
มา
ปากกา
เฮ้
เฮ้ย
ย
มาพอดีกว่าเสียเวลาไปมากพอแล้ว
โอเคเราไปทำกันเลย
ไป
ส่วนแรกเลยคือส่วนหัวเราจะมาทำการร่างภาพกันก่อน โดยใช้ดินสอร่างภาพบนกระดาษ และจากนั้นก็ตัดออกมาให้เป็นรูปทรงของใบหน้าวาดตา จากนั้นเราก็จะพับกระดาษแล้วเราก็จะเริ่มแม็กส่วนที่เป็นกระดาษด้านบนติดกับใบหน้าของก็อดซิลล่านะครับ แล้วเราก็จะวาดร่างส่วนที่จะเป็นรอยพับของใบหน้าก็อดซิลล่าตัดด้วยกรรไกร จากนั้นทำการพับให้มันเป็นเหลี่ยมเป็นมุมอย่างนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะตัดส่วนที่เกินออกเพื่อให้สามารถพับเข้าไปด้านในได้แบบนี้ยังไงล่ะครับ พับเข้าหากันแบบนี้เราก็จะได้หัว ที่เป็นโครงคร่าวๆแล้วเราจะร่างฟัน ให้เป็นแหลมๆแบบนี้ จากนั้นใช้กรรไกรตัดออกทีละนิดทีละส่วนให้มันได้ภาพรวมอย่างนี้ยังไงล่ะ
สีอีกอะ
เห็นไหมล่ะครับ เราได้หน้ากากของก็อดซิลล่าด้านบนแล้ว ต่อไปเราจะพับกระดาษด้านล่างขึ้นข้างบนแบบนี้เพื่อให้เกิดเป็นปากล่าง ใช้กรรไกรตัดนิดหน่อยให้มันพับง่ายขึ้น อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ให้มันไม่คมเกินไปจะได้ไม่บาดหน้านะครับ จริงๆแล้วตรงนี้เนี่ย มีความสำคัญมากนะครับ เราก็ต้องตัดข้างหลังเพื่อให้เราเอาหัวสวมเข้าไปได้ จากนั้นเราก็ใช้ปากกาเมจิกสีดำนะครับ เขียนตาและปากฟันให้กับก็อดซิลล่าเห็นไหมล่ะครับ ได้หัวก็อดซิลล่าที่สมบูรณ์แล้ว เราก็จะมาทำครีบหลังกัน ครีบหลังนี่ไม่ยากเลย ก็แค่ตัดเป็นโค้งๆ แล้วก็เอาหางที่เป็นส่วนโค้งของกระดาษเหมือนกันมาติดข้างบนแบบนี้ แล้วก็แม็กลงไปเลยนะครับ แม็กต่อส่วนกับหลังด้วยเลย ส่วนเล็บนี่เราจะหาดูจาก YouTube แล้วก็มาทำเป็นเล็บพับง่ายๆเลยครับ กระดาษสีดำแบบนี้เห็นไหมล่ะครับต่อมาเป็นส่วนของอาวุธคองนะครับ อาวุธของคองเนี่ยเราจะใช้เทปสีน้ำตาลพันรอบแป๊บท่อ PVC หรือว่าไม้อะไรก็ได้ เพื่อให้มีความเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เห็นไหมล่ะครับ จากนั้นเราก็จะใช้กระดาษมาตัดเป็นส่วนหัวของอาวุธคองให้มีความแหลมคมแบบนี้ ใช้ดินสอร่างไปเลยอย่างนี้นะครับ ร่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย แล้วก็ตัดออกมาประกอบสองด้านเข้าด้วยกัน เห็นไหมล่ะครับ ใช้กาวสองหน้าติดหรืออะไรก็ได้ต่อไปเป็นขั้นตอนทาสีให้กับอาวุธของคองนะครับ นี่เราจะใช้สีน้ำเงินและสีขาวเพื่อสร้างมิติให้กับมันและรอบนอกเป็นสีดำเพื่อได้คู่แบบนี้เห็นไหมล่ะครับ จากนั้นเราก็ใช้เทปกาวนะครับพันและทาด้วยสีน้ำตาลเพื่อให้เกิดการแยบยลและแนบเนียนมากยิ่งขึ้น เห็นไหมล่ะครับเราได้แล้วอาวุธคอง ที่สุดแสนจะเท่เลยทีเดียวเชียว ต่อไปเป็นหัวของก็อดซิลล่าเราใช้สีดำทา ส่วนหางก็ใช้สีดำทา และส่วนหลังเราใช้สีน้ำเงินกับสีขาวเพื่อสร้างมิติให้เป็นแสงไฟเหมือนกับที่ก็อดซิลล่าพ่นไฟออกมา หางเราใช้กระดาษยาวเพื่อติดให้มันเป็นทรงกลมยิ่งขึ้นให้มันอยู่เป็นโครงนะครับ ต่อไปเป็นการทำตึกเราใช้กระดาษแข็งมาตัดเป็นสี่เหลี่ยม จากนั้นก็ใช้กระดาษสีดำหรือว่าสีทาเป็นหน้าต่างนะครับ ขนของคองเราจะใช้ถุงขยะมาตัดให้เป็นขนแบบนี้นะครับ ต่อไปเป็นการแต่งหน้าให้กับคอง
วันนี้เป็นคิงคองครับ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนนะครับ เพื่อนๆบอกว่าทีมคองหรือว่าทีมก็อดซิลล่าได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันมาเลย คลิปนี้พวกเราตั้งใจทำกันมากเลยนะครับ ขอสัก100 วิวได้ไหมครับ
ขอน้อยจังอะ
เดี๋ยวกลัวไม่ถึงครับ
พบกับความอลังการยิ่งใหญ่ตระการตาได้แล้วณตอนนี้
We need Kong. The world needs him. To stop what's
This what I
ก็อดซิลล่าปะทะคองฉบับบางระมาด
เฮ้ยทำอะไรเนี่ยทำตั้งนานเนี่ยพังหมดเลย
ก็อดซิลล่าบอกให้เล่นเยอะๆเลยครับ
เล่นเยอะๆอะไรแล้วอย่างนี้จะซ่อมยังไงแล้วใครจะเป็นคนเก็บเนี่ย
ก็อดซิลล่า
ก็อดซิลล่าอะไรก็อดซิลล่าอะไรหา
ก็อดซิลล่ากับคองเขาต้องสู้กันนะครับ
สู้กันเบาๆไม่เป็นยังไงบ้านเขาพังหมด
โทรเรียกพี่เบิร์ดได้ไหมครับ
พี่เบิร์ดอะไรอ่ะ
เขาซ่อมได้
เบิร์ดกะโหลกดิเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะเบิร์ดกะโหลกเดี๋ยวว่า
แล้วสั่งคัดอะ
คัด ฮ่าวันนี้ก็จบแล้วนะครับกับการทำตึกแล้วก็ชุดก็อดซิลล่าแล้วก็คิงคองให้มาสู้กันนะครับถ้าใครที่อยากให้เราเนี่ยทำคลิปอะไรหรือว่าอยากจะให้มาทำเรื่องอะไรอีกที่มันแบบสนุกสนุกขอแบบง่ายๆนะแบบว่าให้มันทำง่ายๆให้เราจะทำให้น้องๆคนไหนนะที่ชอบทีมไหนหรือว่าชอบก็อดซิลล่าหรือว่าชอบคองนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับที่ใต้คอมเมนต์นะครับและใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับบางระมาดด้วยนะครับให้พวกเราไปถึง300 Subscriber นะครับกับช่องบางระมาดนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ